ผู้ต้องขังทั้ง 180 คนนะคะต่างอาราธนาศีล 8 และกล่าวปฏิญาณตนในพิธีบวชเนคขมมะปฏิบัติตามแนวทางมหาสติปัฏฐาน 4 ต่อปฏิฐาน 4 นะคะต่อหน้าพระคุณเจ้าพระวิปัสสนาจารย์วัดไซงามธรรมธรารามตามโครงการฝึกอบรมธรรมะปฏิบัติของสถานกักขังกลางจังหวัดปทุมธานีระหว่างวันที่ 4 ถึง 8 มิถุนายนนี้นะคะเพื่อที่จะถวายเป็นพุทธบูชาพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งสอดคล้องกับกิจกรรม 1 จังหวัด 1 เรือนจำของกรมราชทัณฑ์ค่ะ นางสาวพรพิษนรภูมิพิพัฒน์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์มั่นใจนะคะว่าธรรมะของพุทธองค์จะช่วยขัดเกลาจิตใจของผู้ต้องขังให้มีสติระลึกรู้ถึงความรับผิดชอบชั่วดีและก็ได้มีเวลาทบทวนพฤติกรรมที่ผ่านมาทั้งนี้ก็เห็นว่าโครงการจัดอบรมปฏิบัติธรรมให้กับผู้ต้องขังหรือว่านักโทษในเรือนจำนั้นให้มีโอกาสได้เรียนรู้หลักธรรมคำสอนของศาสนาทุกศาสนาและก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้นนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีโครงการที่จะนำเด็กแว้นนะคะถูกส่งตัวมากักขังเข้าอบรมธรรมะหลังจากที่พวกเขาเหล่านั้นมีความพร้อมค่ะ รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ยืนยันนะคะว่าจะพยายามผลักดันให้เรือนจำและก็สถานกักกันทั่วประเทศจัดอบรมโครงการปฏิบัติธรรมให้แก่นักโทษและก็ผู้ต้องขังอย่างต่อเนื่องค่ะ